โอเคนะฮะกลับมาพบผมอีกครั้งนะครับ ผมเจมส์นะครับ วัชสันนะครับ ก็ ห่างหายกันไปนานกับการทำคลิป สอนเกี่ยวกับ ไอ ที นะครับ ก็สอนกันฟรีๆเลยนะครับ ไม่ต้องเข้าคอร์สอะไรนะครับ ก็ หรือว่าหาอ่านหนังสือนะครับ กรณีหาอ่านหนังสืออาจจะไม่ไหวเท่าผมนะ <laughs> ผมอัพเป็นคลิปให้ดูนะครับ ก็ วันนี้นะครับ จะมาสอนการจัดสเปคนะฮะเจ้าโน้ตบุ๊ก ไม่ใช่เจ้าโน้ตบุ๊กเจ้า พี ซี นะครับ ที่รองรับเกมออนไลน์นะฮะหรือว่าการทำสตรีมมิ่งนะครับ หรือ ยุคต่อไปของ การ์ดจอนะครับ นั่นคือ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งพัน Series นะครับ ที่ มันจะเป็นการเปลี่ยนยุคของคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะนะครับ หรือคอมพิวเตอร์ พี ซี นั่นเองนะครับ เพราะว่า ในยุคหน้าเนี่ยนะฮะเราจะใช้ แรมนะครับ ดี ดี อาร์ โฟร์ นะฮะ ดี ดี อาร์ โฟร์ นะครับ ซึ่ง แน่นอนละว่าความเร็วนะครับของ Bus Cycle นะฮะที่ เร็วกว่า ดี ดี อาร์ สาม นะฮะ ดี ดี อาร์ สอง ดี ดี อาร์ หนึ่ง ก็ตามนะฮะ แล้วก็การทำงานนะครับก็จะเปลี่ยนไปด้วยประสิทธิภาพมากกว่านะครับ ซึ่งวันนี้นะฮะเราจะมาสอนนะครับการจัดสเปคของ คอมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตระกูล ASUS อาร์ โอ จี ก็ดีนะครับ หรือว่า Acer Predator ก็ตามนะครับ เขาจะ จัดมาประมาณนี้แหละนะครับ ก็คือรองรับเกมในในอนาคตนะครับ อาจจะสามปีสี่ปีข้างหน้านะครับ ก็ตามนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก่อนอื่นนะฮะผมจะเลือกใช้แบรนด์ Intel นะครับ Socket Series ก็ได้อ่ะ Series เป็น กลางๆแล้วกันนะครับ Core ไอ ห้า นะครับ Socket นะฮะเป็น แอล จี เอ นะครับ หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่ง นะครับ แอล จี เอ หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่ง นะครับ ก็ ตัวของ Core ไอ ห้า หกพันห้า กับ หกพันหก เค นะครับ ก็มีราคาแตกต่างกันนิดนึงนะฮะแตกต่างกันนิดนึงนะครับ ซึ่ง ถ้าจะให้ถ้าจะให้เป็นพวกเกมเมอร์ใช้นะ ก็แนะนำนะครับ เป็นตระกูลของ หกพันหก เค นะครับ เพราะว่า K เนี่ยคือการ overclock ได้นะครับ นั่นเองนะครับ ผมก็จะเลือก ตัวนี้นะครับ add to นี่ ก็ ซี พี ยู Intel Core ไอ ห้า หกหกพัน เค ตกอยู่ที่ แปดพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เมนบอร์ดนะฮะ เมนบอร์ดเนี่ยก่อนอื่นนะครับให้เลือกเป็น Memory ก่อนนะครับข้ามมา Memory ก่อนอ่ะผมลืมไปนะฮะก็เมื่อกี้ผมไม่ได้บอกเว็บไซต์เนาะก็เลือกที่ notebook spec dot com นะครับแล้วก็ slash pc slash spec นะฮะโอเคตามนี้ ก็เดี๋ยวขึ้นขึ้นให้ดูนะครับไอ้ประมาณนี้ แรมนะฮะเราจะเลือกใช้เป็น ดี ดี อาร์ โฟร์ นะครับ ดี ดี อาร์ โฟร์ นะครับ ตัวนี้อาจจะไม่ได้โชว์นะครับอาจจะลองติ๊กดูที่บัส สองพันหกร้อยหกสิบหก อะไรประมาณนี้นะครับอ่า หรือว่า สองพันสาม สองพันสี่ นี่สองพันสี่ มีไหม ดี ดี อาร์ โฟร์ อ่ะมีนะครับ ก็ ดี ดี อาร์ โฟร์ นะฮะบัสตั้งแต่ สองหนึ่งสามสาม นะครับ สองหนึ่งสามสาม นะครับอ่า บางรุ่นจะเป็น ดี ดี อาร์ สาม อยู่นะครับอ่า สองหนึ่งสามสาม นี่เป็น ดี ดี อาร์ สาม นะครับบางรุ่นจะเป็น ดี ดี อาร์ สี่ นะครับ สองหนึ่งสามสาม นะครับนี่ ส่วน ถ้าบัสที่เป็น สองพันสี่ร้อย สองพันสี่ร้อย นะครับราคาก็ถูกลงมา สำหรับอันนี้นะเดี๋ยวผมให้ดูนะ สองพันห้าร้อย นะครับ ถ้า สองพันสี่ร้อย เป็น สองพันหกร้อย อ่า นี่ นะครับได้ clock cycle ของบัสมานะครับ ก็จะดีกว่าอืมถือว่าดีกว่าไหมดีกว่า สองหนึ่งสามสาม แน่นอนนะครับเพราะว่าเพิ่มอีกนิดหน่อยนะ ก็เลือกใช้นะครับผมจะเลือกใช้ Kingston HyperX Fury ดี ดี อาร์ สี่ สิบหก จิก นะครับ จะเห็นได้ว่านะครับคอมรุ่นใหม่ คอมรุ่นใหม่นะใน generation ถัดไปที่เราจะพูดถึงนะครับ เป็น ดี ดี อาร์ สี่ นะครับแรมเนี่ยนะครับ ก็จะพูดได้ว่า <laughs> มีตั้งแต่แปดจิกนะฮะขึ้นไปนะครับแต่ผมจะ เลือกให้เหมาะกับการเล่นเกมนะครับหรือว่าคอมสเปคที่โหดร้ายนั่นเองนะครับอ่าเราจะเลือกเป็น HyperX Fury ดี ดี อาร์ สี่ สิบหก จิกนะฮะตัวนี้สเปคนี้จะเหมาะสมสำหรับ คนที่ต้องการเอาคอมตัวนี้นะฮะไปตัดต่อภาพนะครับหรือทำวิดีโอนะครับหรือทำกราฟิกนะครับที่ราคาจับต้องได้นะที่ราคาจับต้องได้นะครับไม่ใช่ว่าเออราคาแบบเป็นแสนอะไรประมาณนี้นะครับ จัดชุดเป็นแสนก็ได้นะครับแล้วแต่งบประมาณของท่านนะครับ แต่ว่าผมจะแนะนำว่าสเปคขนาดนี้แหละนะครับพอที่จะศึกษาได้นะครับ พอที่จะศึกษาได้นะครับ อ่ะกลับมาดูเจ้า วี จี เอ นะฮะ วี จี เอ หรือการ์ดจอนั่นเองนะครับ การ์ดจอนะฮะ แน่นอนนะครับ เราจะเลือกการ์ดจอที่เป็น จี ที เอ็กซ์ พัน ซีรีส์นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเลือกเอตัว NVIDIA พัน ซีรีส์ตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวชิปใหม่นะครับเป็นพันซีรีส์นะครับซีรีส์ใหม่นะครับ ที่ราคาถูกสุดนะครับก็คือ Zotac นะฮะ Zotac ก็อยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทนะครับ ส่วนยี่ห้ออื่น Galax อย่างเงี้ย Galax ก็โอเคใช้งานได้เหมือนกันนะครับ ก็อยู่ที่ เก้าพันแปดร้อย นะครับ ต่างกันนิดหน่อยนะครับ หลักร้อยนะครับ ส่วน Gigabyte Gigabyte กระโดดมาก <laughs> ก็ในในวันที่ผมทำทำคลิปเนี่ยนะฮะ ก็ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ นะครับ ยังไม่มีการโปรโมทซื้อขายในไทยนะครับ เป็นที่แน่นอนนะครับ เพราะว่า จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ เนี่ยเป็นเป็นการ์ดจอตัวใหม่นะครับ ซึ่งสร้างมาเพื่อประหยัดพลังงานนะครับ แล้วก็รองรับเกมที่หนักๆนะครับ ปรับ ultra ทุกอันได้นะฮะ ก็ดีอะฮะ ก็พูดง่ายๆว่าดีนะครับ ในการเล่นเกม แล้วก็ในการตัดต่อ ในการทำวิดีโอ หรือว่าทำรูปภาพนะครับ อ่าแต่ได้ที่ราคาที่ย่อมเยาวกว่า จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ นั่นเอง อืม ในอธิบายง่ายๆประมาณนี้นะครับ ก็รู้สึกจะมีสองแบรนด์มาฮะ ถ้าเพราะว่าหน้าตอนนี้อัดคลิปนะครับ ยังไม่มีการ์ดจอใหม่เข้ามา มีสองอันจริงด้วยนะครับ ก็ที่ผมจะเลือกใช้นะฮะเป็นนี่ละกันนะฮะ Zotac นะฮะ Zotac นะครับ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ Amp Edition นะครับหกจิกนะครับ ก็คือการ์ดจอเนี่ยนะฮะมีแรมขนาดหกจิก เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนะครับ เป็น ดี ดี อาร์ ห้า นะครับ ดี ดี อาร์ ห้า นะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง บิต โอ้ ตัวนี้แรงมากนะฮะ ซึ่งแรงมาก แรงกว่ายี่ห้ออื่น เออ <laughs> จะเห็นได้ว่า เออ ก็มี ดี วี ไอ หนึ่ง พอร์ตนะครับ เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง พอร์ตนะครับ แล้วก็ Display Port อีกสาม พอร์ตนะฮะ ก็คือต่อจอได้ประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ จอนะครับ อืม สี่ จอได้ประมาณนั้นนะครับ อ่ะ เราพูดถึงการ์ดจอไปเลือกอันนี้นะครับ เมนบอร์ดนะฮะ เมนบอร์ดนะครับ แน่นอนล่ะนะฮะ เราทำการเลือกซื้อ คอมนะฮะที่ใช้ในการเล่นเกมนะฮะ ฉะนั้นเราต้องใช้ บอร์ดที่เป็นมาตรฐานของเกมเมอร์ทั้งหลายนะครับนั่นคือ เอ็ม เอส ไอ นะครับ เอ็ม เอส ไอ นะครับ ส่วนของ Gigabyte ไอ้พวกนี้นะครับ ข้ามไปก่อนนะฮะ สามารถเลือกได้ตั้งแต่นี่ตัวนี้นะครับ จี เอ เอช หนึ่งเจ็ดศูนย์ นะครับ หนึ่งเจ็ดศูนย์ นะ สาม ตัวนี้ สามพันเก้าร้อย นะครับ ก็ลองดูกันก่อนว่าเออรองรับ ดี ดี อาร์ โฟร์ ไหมนะครับ ซึ่ง จะมี detail นะครับด้านใต้นะครับว่า โอเคแหละนะครับซ็อกเก็ตของ ซี พี ยู คือ หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่ง นะครับ แล้วก็สามารถรองรับ Intel ได้นู่นนี่นั่นนะฮะ แล้วก็นี่เขาบอกว่า ชนิดของแรมนะฮะเป็น ดี ดี อาร์ โฟร์ นะครับ สองหนึ่งสามสาม แต่เมื่อกี้เราเอาบัส สองพันสี่ร้อย มาใช่ไหมอ่า ฉะนั้นนะครับไอ้ตัวนี้ก็รองรับเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันจะวิ่งแค่ สองหนึ่งสามสาม อ่า นั่นเอง ซึ่งอาจจะไม่ได้ ประสิทธิภาพของแรมที่ ดีเท่าที่ควรนะ ก็เดี๋ยวเลือกอันใหม่ เอาอะไรดี อันนี้ก็จะใกล้เคียงกันเอา ผมอยากได้เมื่อกี้นะฮะ เอานี้แล้วกันนะครับ ห้าพันสี่ร้อย นะครับ ก็ดูรายละเอียดกันนะครับ หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่ง นะครับ Intel General Generation หก นะฮะ ก็ใส่ตั้งแต่ ดี ดี อาร์ สี่ สองหนึ่งสามสาม ถึง สามสี่หกหก Overclock ได้ นี่ เห็นไหมครับ มันมีความแตกต่างกันตรง detail ชนิดของแรมตัวนี้นั่นเองนะครับ ก็มากับ ค่อนข้างจะแรงนะครับ ผมเลือกตัวนี้แล้วกันนะครับ ระหว่าง ห้าพันห้าร้อยห้าสิบ แต่ถ้าจะเอายี่ห้อที่มันถูกกว่านี้นะครับ ก็ตัวนี้ ลองดูชนิดของแรม อ๋อ สองหนึ่งสามสาม เหมือนกันนะครับ เป็น กิกะไบต์ อืม ทางที่ดีนะฮะ แนะนำเป็นนี้ดีกว่า <laughs> เอ็ม เอส ไอ แซด หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ เอ Gaming เอ็ม สาม ตัวนี้นะครับ ห้าพันสี่ร้อย บาท มัน overclock ได้นะฮะ ผมถึงเลือกตัวนี้นะครับ ถ้าเป็น เอ็ม ห้า มันจะราคากระโดดไปหน่อยนะ เราเลือกมาแล้วนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ อย่างนะครับในการทำคอมพิวเตอร์นะครับ อันต่อไปเป็นการประกอบฮาร์ดดิสก์นะครับ ฮาร์ดดิสก์เนี่ยเราสามารถเลือกได้ตาม ยี่ห้อก็ได้นะครับ หรือว่า ตาม จำนวนความจุก็ได้นะครับ คอมส่วนใหญ่ที่อยู่ในยุคถัดไปนะครับ เราจะเลือก มาตรฐานคือหนึ่งเทราไบต์นะครับ มาตรฐานคือหนึ่งเทราไบต์นะครับ แล้วก็ หนึ่งเทราไบต์นะฮะ แล้วก็เราจะมาดูว่าตัวไหนวิ่งเร็วนะครับวิ่งเร็ว จะเป็น red ก็ได้นะครับ หรือว่าเป็น black ก็ได้นะครับ เอากลางๆแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมอยากได้ความเร็วของฮาร์ดดิสก์ที่มันเร็วหน่อยนะครับ เอา Western Digital นะครับ สีแดงนะครับ นี่ตัวนี้ เหตุผลนะว่าเพราะว่าจานหมุนนะครับมีรอบ speed แล้วก็ buffer ต่างกันนะครับ ถ้าผมเลือกเอ่อเจ้า สีน้ำเงิน สีน้ำเงิน ตัวนี้ก็เลือกได้นะความจริงมันก็เลือกได้นะครับ สีน้ำเงิน แต่ว่าความเร็วของ speed ของจานหมุนนะครับ มันอาจจะไม่สัมพันธ์กับ ตัวบอร์ดที่เป็นบอร์ดใหม่นะครับ เพราะว่าทุกวันนี้นะครับเรา มีปัญหาคอขวดนะครับ หรือว่า bottleneck นะฮะในการ ใช้งานให้เต็มประสิทธิภาพของคอมพิวเตอร์เนี่ยอยู่ที่ฮาร์ดดิสก์นะครับนั่นเองนะครับ มันถึงคอมพิวเตอร์ต่างๆ ถึงทำงานช้าลงนะครับ เปิดเครื่องช้าอะไรประมาณนี้ฮะ ก็มีเทคโนโลยีที่เข้ามาคือ Solid State Drive นะครับเราพูดถึงหัวข้อถัดไปนะครับ Solid State Drive นะฮะ เราจะใช้ Solid State เนี่ยในการทำ Boot Partition นะครับ หรือ พูดง่ายๆคือ Drive ที่ลง Windows นะฮะ ก็จะเอาไอ้เจ้าเนี่ย Solid State นะครับ เป็นตัว ลง Windows นะครับ แล้วก็ พูดง่ายๆเป็น Drive C นะฮะ Drive C นะครับ ส่วน Drive D Drive E Drive Drive อื่นๆนะครับ เราก็จะใช้เจ้า Hard Disk ที่เป็นจานหมุน เข้ามานะครับ Solid State นะฮะที่คุ้นหูกันนะครับ ก็ที่เรา นิยมใช้นิยมใช้นะ ก็จะเป็นของ Intel นะฮะ ผมเอาเลือกของแบรนด์เลยแล้วกัน Intel นะครับ อ่ะ Intel ก็จะมีให้เลือกหลากหลายมากมายนะครับ Solid State มีหลายหลายแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็น พี ซี ไอ นะครับ ก็จะคือเป็นเสียบบอร์ดเอ่อเสียบยนบอร์ดเลยนะครับ หรือว่า ซีรีส์อื่นๆที่เป็นแบบคล้ายๆฮาร์ดดิสก์นะครับ เสียบด้วยพอร์ต SATA สาม ตัวนี้นะครับอ่า เอาข้อแตกต่างก่อนนะครับ พี ซี ไอ อี สามจุดศูนย์ ตัวนี้นะครับ เวลาเราใช้เนี่ย speed speed ในการเปิดเครื่องนะครับ มันก็จะไวกว่าเจ้าที่เป็นเชื่อมต่อกับ เมนบอร์ดโดยสาย SATA นะครับไอตัวนี้ก็จะมีราคาค่อนข้างจะแพงกว่า เห็นได้ชัดว่า แค่ฮาร์ดดิสก์ หนึ่งจุดสอง เทราไบต์นะฮะ แต่ว่าราคาที่อยู่ที่ สามหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท นี่แพงมาก ส่วนค่า สี่ร้อย สี่ร้อย จิก นี่อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ นะครับ อ่า สำหรับตระกูลของ เอ็ม สอง นี่เราจะไม่พูดถึงนะครับ เอ็ม สอง ใช้กับ MacBook นะครับ ใช้กับ MacBook นะครับ ใช้กับ เอ่อ Ultrabook นะครับ ของบาง บางยี่ห้อนะครับ ที่ มีขนาดบางๆนะครับ ซึ่งคอมโน้ตบุ๊ก คอมโน้ตบุ๊กนะ ไม่ใช่คอม พี ซี คอมโน้ตบุ๊กที่จะมีขายหลังจาก สอง เดือนนี้ไปนะครับ ก็จะมีขนาดบางลงนะครับ ก็มีขนาดบางลง อืม เขาจะมาเลือกซื้อก่อนนะฮะ <laughs> อันนี้คือเอาไว้ boot partition ที่เป็น Windows นะครับ นั่นเอง เดี๋ยวผมจะเลือกซื้อแค่ ไอ้ที่เป็น SATA แล้วกันนะฮะ พูดยาวมาก เดี๋ยว จะมีคนด่า ก็ เลือกเป็น ซีรีส์นะครับ ห้าสามห้า ซีรีส์นะครับ ห้าสามห้า ซีรีส์ตัวนี้นะ แล้วก็มาเลือกที่ความจุ สองร้อยสี่สิบ นะครับ ความจุ สองร้อยสี่สิบ นี่ตัวนี้นะครับ อ่า แอด หนึ่ง โดยรวมนะครับ สามหมื่นสองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แล้ว เออ แพงนะ <laughs> อ่ะ อันต่อไปนะครับ เราเลือก power supply อ่า power supply นะครับ ก็ คุ้นหูกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกเป็น Corsair นะครับ Corsair อ่า Corsair นะครับ วัตต์ วัตต์นี้ขึ้นอยู่กับว่าเราอยากได้วัตต์เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าไอ้เจ้าการ์ดจอเนี่ย การ์ดจอ การ์ดจอเราที่เลือกมานะครับ มันจะ กินวัตต์น้อยนะครับ กินวัตต์น้อยนะครับ เป็นเทคโนโลยีใหม่ที่ทำให้ประหยัดไฟฟ้าขึ้นนะครับ แต่ว่าได้กราฟิกที่เยอะขึ้นนะครับ สำหรับยุคเก่าจะเป็นการใช้วัตต์เต็มที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบ ถ้าเป็น ถ้าเป็น การ์ดจอรุ่นเก่านะ ที่มีแบบไฟต้องเอามาไฟมาเลี้ยงการ์ดจอนะฮะ มันต้องใช้ เจ็ดร้อยห้าสิบ นะฮะ แต่ว่าผมจะแนะนำแค่ หกร้อยห้าสิบ ก็พอตัวนี้นะครับ Corsair หกร้อยห้าสิบ บี เอส หกร้อยห้าสิบ ตัวนี้นะฮะ อยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ ทำไมไม่เลือกอันอื่นนะครับ เราเลือกอันอื่นก็ได้นะฮะ ถ้าไม่ถ้าไม่มีเงินที่จะซื้อ power supply ที่วัตต์เต็มนะครับ เราอาจจะเลือก ยี่ห้ออื่นๆ อาจจะเป็น Deluxe ก็ได้นะฮะ อาจจะเป็น อะไรดีอ่ะ นี่ไม่มี Cooler Master อย่างเงี้ยประมาณนี้ก็ได้นะครับก็ประมาณนี้นะฮะ ก็ไม่ต่างกันมากนะครับ Corsair ถ้ายี่ห้อดังๆเนี่ยนะฮะ อันนี้แล้วกัน นี่ นะครับ ก็ความจริงแล้วมัน ผมมองว่ามันก็ไม่ต่างกันมากนะครับสำหรับการ จ่าย กระแสนะครับ ถ้าพูดถึงหลักของ หลักความจริงนะ หลักคอมพิวเตอร์นะครับ การจ่ายกระแส ตรงไม่ตรงเนี่ย มันก็ ขึ้นอยู่กับกระแสไฟฟ้าของบ้านคุณอีกทีหนึ่งนะครับ มันไม่ได้แบบ ขึ้นอยู่กับไอ้ตัวเนี้ย เออ คือ ไฟบ้านมาอีกหนึ่งนะครับ มา generate ให้ เอ่อเป็นกระแสที่นิ่งลง กระแสที่นิ่งลง หรือว่าเป็นทำจาก กระแสไฟฟ้าสลับเป็นกระแสตรง มันก็ไม่ได้มีผลมากสำหรับเอ่อเครื่องอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะครับ <laughs> ก็ไม่จำเป็นต้องซื้อที่ที่มันแพงแพงมาก ถ้า ดีหน่อยก็เลือกแค่ Corsair นะครับ แค่นี้เองนะครับ ส่วนใครจะเลือกอะไรที่ ตามใจชอบของท่าน ก็แล้วแต่นะครับ ผมไม่ได้ ไม่ได้ปิดกั้นความคิดนะครับ ก็เลือกได้นะครับ อ่ะไปเคสนะฮะ เคสเนี่ยนะครับ คือ เคสก็เป็นอีก อีกกรณีหนึ่งนะครับ <laughs> ที่ มีข้อถกเถียงกันนะครับ ระหว่างเคสยี่ห้อนั้นยี่ห้อดีดีนะครับ ส่วนมาก เอาหลักความเป็นจริงนะ เอาหลักความเป็นจริงคือ เคสนะครับ เกมเมอร์ส่วนใหญ่นะครับ ก็จะเปิดฝาข้างอยู่แล้ว <laughs> เปิดฝาข้างนะครับอ่า แล้วก็ ยัดไฟ แสงสีนู่นนี่นั่นใส่ลงไปนะครับ ก็ถามว่า เคสอะไรได้ไหม เอ่อถูกๆได้ไหมได้นะฮะ เคสถูกๆก็ได้นะครับ อ่าตัวนี้ก็ได้นะเก้าร้อยห้าสิบบาทนะฮะ หรือว่าสี่ร้อยกว่าบาทยังได้เลยนะครับอ่ามันจะมีแบบ สามสี่ร้อยนะครับ แต่ว่าเราเราต้องเลือกเอ่อขนาดที่ ที่ การ์ดจอนะครับ สามารถยัดใส่เข้าไปได้ เพราะว่าการ์ดจอดูแลแลดูเนี่ยค่อนข้างจะ ยาวพอสมควรนะครับ ยาวพอสมควรนะครับ ผมจะเลือกอันนี้แล้วกัน หนึ่งพันเก้าสิบ บาท นี่หน้าตาอย่างนี้ หนึ่งพันเก้าสิบ บาท เคสนะฮะ เคส Aero Cool จี ที Black หัวข้อถัดมานะครับเป็นการเลือกซื้อของ ซี พี ยู Cooler นะครับหรือว่า พัดลม ซี พี ยู นะครับ พัดลม ซี พี ยู นะฮะส่วนใหญ่ที่มากับ กล่องในกล่องของเอ่อ เจ้า Intel Core ไอ ห้า เนี่ยเขามีอยู่แล้วนะครับเขามีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าเราจะเอามาเล่นเกมนะครับถ้าเราจะมาเล่นเกมนะครับแน่นอนละบางท่านต้องการ clock speed ซี พี ยู นะครับหรือว่าการ overclock ก็ต้องเลือกซื้อ พัดลม ซี พี ยู ใหม่นะครับพัดลม ซี พี ยู ใหม่นะครับ ในที่นี้ผมจะเลือกเป็นแค่ Hyper ที โฟร์ นะฮะ Hyper ที สี่ เก้าร้อย เก้าสิบ บาท แค่นี้พอละนะครับ หรือว่าเป็น ดี ที เก้าสิบสอง ก็ได้ หนึ่งพันสามสิบ บาทนะครับ หรือว่าเป็นรุ่นอื่นก็ได้ที่มันแพงกว่านั้นเออนั่นแหละ แล้วก็ ขอเสริมหน่อยนะครับเรื่องเอ่อ การระบายความร้อนแบบน้ำนะครับอ่ามันจะมีมันจะมีสองช้อยให้เลือกนะฮะก็คือระบายความร้อนแบบ อากาศคือพัดลม ซี พี ยู ตัวนี้นะครับ ส่วน อันใหม่ที่ฮิตๆกันคือการระบายความร้อนแบบน้ำ แบบน้ำ เอาแบบ liquid cooler ตัวนี้นะครับ ถามว่าจำเป็นไหมระหว่างเจ้า overclock ทุกละทุกท่าน <laughs> ผมก็มองว่าไม่จำเป็นนะถ้าถ้า ถ้าถ้าสเปคที่เขาให้มากับ ซี พี ยู นะครับมันก็โอเคแล้วล่ะถ้าเราไม่ overclock มันนะครับ แต่ว่าถ้าคุณจะ overclock จริงๆเนี่ย การระบายความร้อนแบบน้ำ ช่วยได้ช่วยได้เยอะไหม อืม ต้อง overclock เยอะๆฮะถึงมันจะช่วยได้นะครับ ในส่วนใหญ่ของนัก overclock เราก็ใช้ไนโตรเจนเหลวนะครับในการทำ overclock เออ ส่วนที่ระบายแบบความร้อนแบบน้ำหรือว่าแบบอากาศถามว่าความแตกต่างกันระหว่างใช้งานจริงๆอ่ะมันก็ไม่ได้แตกต่างกันมากหรอกแต่ว่าเพิ่มมาเพื่อความเท่นะครับ อ่า <laughs> ก็เดี๋ยวผมเลือกเอ่อเป็นแบบ นี่แหละ ที สี่ นะครับเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็ รวมนะเดี๋ยวเรารวมก่อน รวมเราจะตกอยู่ที่นะครับ เท่าไหร่ สามหมื่นหกพันสี่ร้อยสิบ บาทนะครับ สามหมื่นหกพันสี่ร้อยสิบ บาท สำหรับคอมพิวเตอร์หนึ่งตัวนะครับ เฉพาะ เอ่อ เคสนะ เฉพาะเคสนะครับ ว่าจอคุณอาจจะใช้ก็จอเก่าก็ได้นะครับ จอเก่าที่เป็น แอล ซี ดี ที่พอร์ต ดี วี ไอ นะครับ แต่ว่าขออย่างหนึ่งคือ ต้องเป็น Full เอช ดี นะครับ Full เอช ดี นะครับ ถึงจะได้ภาพมาสวยงามชัดเจนนะครับ มีอรรถรสในการเล่นเกมนะฮะ หรือว่าถ้าคุณจะซื้อจอใหม่ ผมเลือกจอใหม่ให้ดูแล้วกัน คุณจะซื้อจอใหม่นะครับ ก็มีจอที่ รองรับ สี่ เค ไหนอะ อืม สามพันสี่ร้อย ตัวนี้ อ่า ตัวนี้คือจอโค้งที่มาใหม่นะครับ จอโค้งสำหรับเล่นเกมนะฮะ ก็อยู่ที่ สองหมื่น กว่าๆนะครับ แอล จี ก็ สามหมื่น กว่าๆนะครับ Acer Predator ที่รุ่นนิยมก็อยู่ที่นี่แหละ สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย อืม ถ้าถูกลงมา ถูกลงมาอีก อ่า ก็ สามหมื่นสองพัน อะไรประมาณนี้นะครับ เป็นจอโค้ง ซีรีส์ใหม่ของจอที่ใช้ในการเล่นเกมคือจอลักษณะ โค้งนะครับ ก็จะถูกใช้ในการเล่นเกม ส่วนว่าจอทีวีถ้าเป็นจอโค้งก็จะอยู่ที่หลักแสนบาทนะครับ โอเค ก็ตามนั้น อืม เรื่องของจอผมจะข้ามไปนะฮะว่าใช้ปกติก็ใช้จอเก่าก็ได้นะครับ เป็น Full เอช ดี อะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ไม่มียี่ห้อให้เลือกเยอะมากเท่าไหร่ ก็ใช้จอเก่าก็ได้นะครับ โอเค ก็ข้ามเรื่องจอไป <laughs> เอาออกก่อน โอเค ก็วันนี้เราก็มาสรุปกันเลยเลยแล้วกันนะครับสำหรับการจัดชุดคอมพิวเตอร์สำหรับเล่นเกม ออนไลน์นะครับ สามถึง ห้า ปี สาม สาม ปีอะไรฮะ สามถึงสี่ ปีข้างหน้านะครับ ที่ การ์ดจอแรงนะครับ แรมเยอะมาก การ์ดจอแรง แรมเยอะมากนะครับ แล้วก็ บูตภายใน ไม่ถึง ยี่สิบ วินาทีนะครับ อ่า แล้วก็มีการระบายความร้อนที่ดีนะครับ ส่วน เคส อันนี้เราไม่พูดถึง <laughs> เคสนี่คืออยู่ความชอบนะฮะ เกมเมอร์บางบางท่านนะครับ อาจจะ ไม่ใส่เคสเลยก็ได้นะครับ ก็มีแต่ เหล็ก ขึ้นมา สองสาม ชิ้นนะครับ แล้วก็เชื่อมกับ คือเป็นเคสที่ประดิษฐ์เองนะครับก็ได้นะครับไม่ได้ไม่จำเป็นต้องว่า เออเคสตัวนี้ดีเคสตัวนั้นดีนะครับ อ่ะก็ วันนี้เรามาสรุปกันแค่นี้นะฮะหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านที่เลือกซื้อนะครับ คอมพิวเตอร์ระดับ High End นะครับระดับ High End อันนี้เขาเรียกว่า High End แล้วนะ คือ สามหมื่นหกพัน นิดๆนะฮะ กับประสิทธิภาพที่ เกินคุ้มอ่ะนะฮะถ้าเป็นคอม เอ่อถ้าเป็นคอมจัดชุดนะครับสำหรับค่าย ASUS อาร์ โอ จี นะครับจะอยู่ที่ ห้าหมื่น หน่อยๆนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นค่าย Acer Predator จะอยู่ที่ เหยียบเหยียบเลขแสนนะครับเหยียบเลขแสนนะครับ ส่วนเรามาจัดชุดเองก็อยู่ราวๆ สามหมื่นหกพัน สามหมื่นเจ็ดพัน นะครับ สามหมื่นเก้าพัน อะไรประมาณนี้นะครับ การที่ เอ่อมันจะต่างกันก็คือนะครับการเลือก ซี พี ยู นะครับผมเลือกแค่ Core ไอ ห้า นะครับส่วนว่าใครอยากเลือก Core ไอ เจ็ด นะครับค่าผลต่างนี้ก็มันก็จะเพิ่มขึ้นมานะครับค่าผลต่างเพิ่มขึ้นมานะครับ อันนี้คือคอมนะฮะในยุคต่อไปที่เราต้องใช้กันนะครับ สำหรับนักตัดต่อนะครับสำหรับเอ่อสำหรับนักเล่นกล้องนะครับสำหรับ อะไรอีกอะเอ่อ graphic designer นะครับแล้วก็ นัก เกมเมอร์นะครับก็ใช้ อันเดียวกันนะครับสำหรับ สถาปนิกนะฮะที่อาจจะต้องใช้ AutoCAD อาจจะต้องประมาณนี้นะครับ สามหมื่นสี่พัน สามหมื่นห้าพัน นะครับสเปค ตามสุดนะครับที่ผมจัดได้อยู่ที่ สองหมื่น สองหมื่นห้าพัน นะครับสำหรับการทำการทำคอมพิวเตอร์นะครับที่รองรับการ์ดจอ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ ตัวนี้นะครับ ก็คลิปนี้ก็หวังว่าเป็นประโยชน์กับท่านๆนะครับโอเคขอบคุณครับ